ลาภมากจิตเพียงแค่สงบนิ่งเพียงเล็กน้อย ฝึกสมาธิให้จิตปล่อยวาง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เทศในเรื่องของโชคลาภหรือลาภที่จะเกิดขึ้นกับการฝึกสมาธิค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพาน แต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้ เราก็พ้นทุกข์เล็กคือไปสวรรค์ได้ ถ้ามีกำลังใจทรงฌานก็สามารถไปพรหมโลกได้ ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปณิพพานได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐาน ถึงแม้ว่ายังไม่ตาย ถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจารสมาธิ มีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบลาภสักการะก็มาก เพราะลาภสักการะที่จะเกิดที่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิต ถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาภก็กลัว ลาภมาไม่ได้ จิตมีความวุ่นวายน้อยลาภก็เกิดมากขึ้น ถ้าจิตสงบมากลาภก็มากขึ้น ถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาภมากหนัก ก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลก เขาถือว่าเป็นจอมพระอรหันต์ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ว่าตอนที่ออกมหาภิเษกกรมไม่มีอะไรเลย มีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชนะคนหนึ่ง ในที่สุดม้าก็ตายนายชนะก็กลับ พระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชุดผ้าห่มหนึ่งชุด แต่ต่อมาเมื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วอันดับแรก พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร ราคานับจำนวนหลายสิบโกฏ นี่เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าหมดกิเลส แล้วต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังละหลังหลังเป็นราคาไปสิบสิบโกฏ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารของนางวิสาขา ผ้าผืนหนึ่งมีเพื่อนสาว ก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผืนหนึ่งราคา200,000 กหาปณะ อยากจะปูในวิหารนั้น นางวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ ถ้าผ้าผืนไหนมันราคาต่ำกว่าผืนนี้ ให้เอาขึ้นมาแล้วก็โบทับไปตัวแทน เป็นว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคา200,000 ตำลึงกหาปณะเท่าหนึ่งตำลึง หาที่ปูไม่ได้ว่าผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่ นี่ก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าหมดกิเลส ฉะนั้นถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาภก็เกิดมาก เมื่อคนที่ปฏิบัติกรรมฐานก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็ก อันดับแรก ก็พยายามตัดโลภะความโลภ ด้วยการให้ทาน แต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการเจริญกรรมฐานก่อนที่ทำอะไรทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมปติกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาสาม อันดับแรกพระเจ้าประกอบจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมด ให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงก่อน คำว่าเมตตาคือความรัก ไม่ใช่แผ่ด้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูก มันต้องเป็นไปด้วยความจริงใจ เราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตาย ความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้ยั่งยืนก็คือความเป็นมิตร ฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก คนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัว คิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจ ตั้งใจทำอย่างนั้น จริงๆแล้วใหม่ๆมันจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างก็เป็นของธรรมดา แล้วก็บริการที่สองกรุณาความสงสาร เราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเรา และบริการที่สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีพลอยยินดีด้วย แล้วก็ที่สี่อุเบกขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุข แต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกข์โอกาสที่ช่วยของเรามันมีเราก็วางเฉยก่อน นี่แปลว่าเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐานทุกคนต้องมีทรงอารมณ์ทรงพรหมวิหารสี่ จึงจะเป็นนักกรรมฐานที่แท้จริง ถ้าจิตของทุกคนทรงพรหมวิหารสี่ได้ ศีลก็ทรงตัว สมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ผ่องใสวิปัสสนาญาณก็ดี จะรวมความว่าพรหมวิหารสี่นี่ต้องมีอยู่ในกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐาน ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน คือในขณะใดที่เราตื่นอยู่อารมณ์เราต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนี้ ใหม่ๆมันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างเป็นของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกเพราะเราต้องฝึก ถ้าเราสามารถจิตทรงพรหมวิหารสี่ได้แน่นอน เรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามีกี่สิกขาบทไม่ขาดทุกสิกขาบทไม่บกพร่อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวัน กำลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตัดกิเลสได้แบบรวดเร็ว อันนี้ก็พูดกันตามแบบ ต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีล ศีลทั้งหมดทุกสิกขาบทจะทรงอยู่ได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารศีลทุกข้อไม่ขาด ในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทำร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ ศีลข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ ศีลข้อที่สี่มุสาวาทถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ ศีลข้อที่ห้าการดื่มสุราเมรัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดื่มสุราเมรัยได้ เพราะการดื่มสุราเมรัยมันเลว เราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วย ก็รวมความว่าอันดับที่สองต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ สำหรับศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน ก็หมายความเวลาใดที่ยังตื่นอยู่เวลานั้นศีลต้องบริสุทธิ์นี่นักเจริญกรรมฐานอย่างแท้ แล้วก็เวลาต่อไปตอนนี้อาจจะเพราะเวลา ในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาและพิจารณา ตอนนั้นทุกคนต้องระงับนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาดจะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามี จะตัดขาดทั้งหมดได้ต้องเป็นพระอรหัตผล อันนี้เราตัดไม่ขาด ในช่วงนี้เราพยายามระงับนิวรณ์เป็นคราวๆนิวรณ์ห้ารายการคำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ตอนนี้ทุกคนก็ต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลส แต่ว่านิวรณ์ห้ารายการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุด หรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุด พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังนี่ก็หมายความว่าขณะใดที่มีนิวรณ์กวนใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่ง เวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญา คนไร้ปัญญาก็คือคนโง่ นิวรณ์ห้ารายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป
Oli Chanel.
ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ การปฏิบัติเขามีหลักสูตรเขามีระเบียบรู้จักผล แต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นนิวรณ์ตัวที่ห้า คือก็เลยเป็นคนไร้ผล อาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิ ขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลักสูตรวิชาสามและพิญญาก็ตาม ถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัย อย่างการเห็นภาพ เราจะไปนึกว่าเห็นทางตานี่มันไม่ได้ มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมนี่เห็นทางตาไม่ได้ เพราะเราไม่มีตาทิพย์ ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์ อย่างเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะ ก็เป็นว่าทบทวนกันใหม่ การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมวิหารสี่ และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะ เป็นไม่จำเป็น แต่ถ้าพรหมวิหารสี่จำเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามาจนกว่าจะหลับ ประการที่สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตาจนกว่าจะหลับไปกัน ประการที่สามเราจะระงับนิวรณ์เป็นคราวๆอันนี้เป็นเวลา ระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามีอนาคามีก็ได้แค่สองข้อต้น เราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่เป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตัดกิเลส ก็มีแต่ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกึกก็มีเยอะ ที่มีความเข้าใจอยู่แล้วขอพูดปัญญาตัวนี้นิดหนึ่ง ปัญญาตัวที่สูงสุด ถ้าเราอ่านตามแบบ ก็จะมีความรู้สึกมันมากมายเหลือเกิน แบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่ในที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าถึงขันธ์ห้า ว่าถึงร่างกาย แต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เรียกว่าไม่มีเวลามาก เราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอริยเจ้าเร็ว เราจะทำยังไง เข้าขืนไปว่าตามแบบมันก็เสร็จ ไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาว ก็ต้องถือตามหลักของพระพุทธเจ้า ถ้าเอาจะยาวจะยาวสักหน่อยใช้วิปัสสนาญาณในตอนนี้ไม่ใช่สมถะนะ ก็นึกถึงคำที่พระท่านปังสกุลตาย เวลาพระปังสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณ แต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณ ข้อแรกจะบอกว่าอนิจจาวตสังขารา ซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เราก็นั่งคิดถึงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วก็เป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตาย เพื่อมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ ต่อไปข้ออุปาทวยธรรมิโน ถ้าบอกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป ค่อยๆคลานจะไปหาความแก่วันละหน่อยละหน่อยละหน่อยหน่อยหลายๆวันก็แก่มากขึ้น อุปัชชิตวานิรุชชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมด ต่อมาข้อสุดท้ายจะบอกเตสังวูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นที่มีความสุข คำว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีก และเราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างพรหมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพาน อันนี้ยาวหน่อย ถ้าปัญญาดีกว่านั้น นี่พูดกันทั้งด้านปัญญานะตัวปัญญา ถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มามันสั้นๆเข้า ตามที่พระท่านปัสกุลเป็น ตามพระบาลีว่าจิรังวัตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกัน บาลีไม่ต้องว่ามาก ซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้อีกไม่นานนักก็มีวิญญาณไปปรัดแล้ว หมายความอีกไม่นานวิญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้ว ในเมื่อมันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้ง คนตายไม่มีใครเขาอยากได้ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวนี้จริงไม่จริง ถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆในที่สุดจิตจะสงบจากร่างกาย ไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่าในเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ประคับประคองมันตามหน้าที่ มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้ แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดี เราจะไปสู่ที่สถานที่เรามีความสุขยิ่งกว่านี้และสุขตลอดกาล นี่วิปัสสนาญาณแต่นี้วิธีปฏิบัติ เป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรหมวิหารสี่ก็ดี มีศีลก็ดี มีสมาธิก็ดีมีปัญญาก็ดี ถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้าง เผลอมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอ ศีลก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่ง สมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้างปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิ แต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิ ถ้าเวลาจะตายจริงๆถ้าจิตใจที่เป็นอารมณ์สมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมด นี่กำลังของการเจริญสมาธิอย่างเบา ถ้าทุกคนมีกำลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ คือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าจะทรงพรหมวิหารสี่ก็ทรงพรหมวิหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จำใจอย่างข้อแรก การจะทรงศีลก็ทรงศีลด้วยความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิด้วยความเต็มใจ แต่ว่ากำลังใจยังไม่ถึงฌานสมาบัติยังมีความชุ่มชื่น อย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจ สวรรค์6 ชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ ถ้ากำลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปพรหมโลก แต่นี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณว่าอนิจจาวสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็ดี หรือว่าจีรังวิยังกายโยคือร่างกายนี้ไม่ช้าวิญญาณก็ไปแล้ว เป็นภาระเป็นของที่ชาวบ้านเขาทิ้ง เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีก ถ้าบังเอิญเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันมาก จิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้ แล้วตายเวลานั้นไปนิพพานทันที นี่ว่ากันถึงอานิสงส์ให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ถ้าทุกวันสอนกสิณถ้าวันนี้คิดว่าจะสอนอารูปฌานก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่ แต่นี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงการมโนมยิทธิเพราะเวลามันมาก คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ อันนี้ก็ขอบอกบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบ ว่ามโนมยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไง มาจากไหน คำว่ามโนมยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐาน3 กอง มโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรของวิชาสามร่วมอภิญญาหก เป็นกรรมฐาน3 กองกองที่หนึ่งเรียกว่าอานาปานุสติ คือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐาน40กองที่สองเป็นพุทธานุสติ คือว่าขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะนำให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐาน40ทีนี้การนึกถึงพระพุทธรูปเราต้องนึกถึงสี ถ้าบังเอิญพระรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลือง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกสิณ เป็นปิตกะกสิณ ถ้าพระพุทธรูปสีขาว เป็นโอทาตกสิณสีเป็นกสิณ องค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธานุสตินึกถึงสีเป็นกสิณ
Oli Chanel.
ถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใส เป็นอาโลกสิณ ตอนนี้ก็มีหลายคนที่ก็ถามว่ามโนมยิทธิมาจากไหนบอกเขาด้วยนะ บอกให้เขาทราบว่ามาจากกรรมฐานสามกองในกรรมฐาน40ร่วมกัน คือหนึ่งอนาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก สองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า สามกสิณนึกถึงสีของพระพุทธเจ้า ทีนี้ถ้าเวลาเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจารสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กำลังเข้าถึงฌานสี่ เอาวิธีปฏิบัติดีกว่า วิธีปฏิบัติอันดับแรกธรรมดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้าออก คือเวลาให้ใจเข้าก็นึกตามว่านะมะ เวลาให้ใจออกก็นึกตามว่าพะทะ คำภาวนามีสี่คำคือนะมะพะทะ ถ้าก็ถามว่านะมะพะทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐาน40ถ้าภาวนาว่านะมะพะทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองร่วมกัน คือหนึ่งรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติ สองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ สามนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นกสิณ แล้วก็สี่ภาวนาวนะมะปะทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐาน40คือดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนะพะทะ และนี่ครูจะให้ภาวนาเพียงแค่10 นาที พอหลังจาก10 นาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนำแต่ว่าขณะที่ท่านภาวนา10 นาทีนี้ จงอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยมันไม่ใช่เล็กน้อยเลยมันมาก ในช่วง10 นาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดโน่นคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิวรณ์มานานไอ้ตัวคิดนอกเรื่องราวนั้นเป็นนิวรณ์ พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าจะออกภาวนาตาม หลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งข้างหน้า ให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนำ ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันที แล้วก็เลิกสนใจลมหายใจเข้าออก เขาจะแนะนำด้านธรรมะในด้านการตัดกิเลส ให้น้อมใจไปตามเสียง ตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตาม ขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราว เขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเข้ามามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มห่อ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตจะเป็นสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิด นี่ความเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อย คำว่าทิพกุยานนี่ไม่ใช่แปลลูกตาเป็นทิพย์ แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์นั่นเอง นี่ใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทได้ได้ไม่เสมอกันไม่ใช่น่าไม่ใช่ครูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้น เป็นว่ากำลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมาก ท่านผู้นั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสด้วย จะชัดเจนมาก แล้วก็ถ้าใจสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดนัก ถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพ แต่ทั้งนี้ขอให้เชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพย์มันถูกต้องเสมอให้เชื่ออารมณ์นี้ ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังไม่มี ในเมื่อครูผู้สอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึก ถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึก แต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิตเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ท่านที่ได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเข้าจิตภาพชัดเจนแจ่มใสมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดและอย่าสงสัย ถ้าก็ถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกหากว่าท่านผู้นั้น แต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้น เขาจะแนะนำให้ท่านไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน ซึ่งตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหม หลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจะแนะนำให้ไปที่